สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก่อนสิไปรับลูกจากโรงเรียน พาแวะมาเบิ่งสวนที่เคยพามาย่างทุกมื้อช่วงหน้าร้อนแหน่เด้อจ้า สวนนี้เป็นสวนเล็กๆบ่ไกลจากหมู่บ้านที่พักอยู่ ก็คือข้ามถนนมาก็ฮอดเลยนะจ้า ปีนี้เป็นหน้าหนาว ปกติแล้วน่าจะมีหิมะเต็มไปแถวนี้ น่าจะขาวเบิดละจ้า แต่ว่าปีนี้หิมะมาช้าแรง สวนหม้องนี้นะจ๊ะเคยมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสู้รบของของกองทัพกองหนึ่ง ซึ่งเบิ่งแล้วมันเขาสิมีประวัติอยู่นะจ๊ะ มันอาจจะมีทำเลเกี่ยวกับเขาขุดเขาเป็นเฮ็ดเป็นด่านเป็นหยังนะจ๊ะ เขามีประวัติบอกอยู่ เป็นสวนน้อยๆแต่ว่ามีประวัติศาสตร์จ้ะ จ้าเดี๋ยวย่างไปจักหน่อยก็สิพาไปขึ้นตรงนั้นเป็น อ่าจุดชมวิวที่เขาเฮ็ดใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแนมเบิ่งลงมาก็สิเห็น อันนี้เป็นเป็นประวัติที่เขาเว้าให้ฟังเป็นกับกลุ่มชนที่เขาเคยมาตั้งกองทัพที่มีการสู้รบกันเกี่ยวกับตรงตรงนี้นะจ๊ะ เขาก็สิมีบอกมาว่ามันมีตั้งแต่ปีใดมีไผแหน่มาต่อสู้กันอยู่ตรงนี้ อันที่เห็นขาวๆนั่นเป็นแม่น้ำประจำเมืองเลยจ้ะ ชื่อว่า Maumee River แม่น้ำช่วงนี้ก็เป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งจุดชมวิวตรงนี้จ้ะ แล้วก็สิแนมเห็นเบิด ฝั่งทางพู้นน่ะ เป็นอีกเมืองหนึ่งชื่อว่า Perrysburg อยู่บ่ไกลกันจ้ะ มันมีสะพานข้ามอยู่ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้าพอขึ้นมาแล้วก็สิแนมเห็นเลยจ้ะว่า อ่าทำเลตรงนี้มันเป็นจั่งใดตรงที่เขาขุดเป็นการเป็นด่านเป็นการสู้รบตะกี้น่ะจ้ะ ขึ้นมาเดี๋ยวก็สิแนมเห็นแต่ช่วงนี้อาจจะเห็นบ่ชัดนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอ่าพอหน้าร้อนแล้วมันเขียวก็สิแนมเห็นเห็นชัดกว่านี้นะจ๊ะ ซึ่งเป็นวิวตรงนี้ก็สิสวยงามแรงถ้าขึ้นมาเบิ่งช่วงช่วงหน้าร้อน ตอนนี้ก็สิต้นไม้ก็สิแห้งๆแนวนี้ล่ะจ้าหน้าหนาว มันบ่ทันตายแต่ว่าใบมันหล่นเบิดจ้ะ แม่น้ำตอนนี้ก็เป็นน้ำแข็ง แต่ว่า อ่าน้ำแข็งแต่ช่วงตรงข้างหน้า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 น้ำนะจ้ะแต่ถ้าเกิดว่า เขาก็ยังห้ามบ่ให้ลงไปอยู่ห้ามห้ามคนย่างห้ามห้ามคนเล่นสเก็ตเพราะว่ามันอันตรายนะจ๊ะ เดี๋ยวหลังจากหม้องนี้แล้วแล้วก็สิพาไปเบิ่งลงไปเบิ่งตรงน้ำนะจ๊ะ อันที่เห็นแหลมๆตรงนั้นก็คือเป็นเป็นโบสถ์ของเมืองเพริสเบิร์กนะจ๊ะ ถ้าข้ามไปทางพู้น ตรงเข้าไปตรงเข้าไปตรงโตเมืองนะจ๊ะ มันก็สิมีสะพานต่อระหว่างเมืองสองเมือง เป็นเมืองเมืองที่อยู่เป็นชื่อว่า Maumee City เป็นเมืองน้อยๆนะจ๊ะ แต่ว่าก็เงียบสงบดี อยู่ใกล้แม่น้ำ อันนี้ก็สิให้เบิ่งทำเลอีกอีกอย่างหนึ่งอีกทางหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งน้ำอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นวิวอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะ ทางนี้อาจจะเป็นอ่าจุดชมวิวที่เขาเฮ็ดเป็นไม้นะจ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นถนนทางลงไปตรงเบิ่งแม่น้ำนะจ๊ะ ตรงนี้ย่างลงไปก็จะเป็นท่าสำหรับอ่าจอดเรือ หน้าร้อนเนี่ยคนสิมาจอดรถตรงนี้แล้วก็เอาเรือลงไปลงน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ลงมาตรงใกล้ตรงแม่น้ำนะจ๊ะ เป็นท่าเรือต่างๆหน้าร้อนสิมีเรือจอดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ น้ำที่เห็นน่ะคือเป็นที่ขาวๆนี่คือน้ำแข็งเด้อจ้ะ น้ำเป็นน้ำแข็งแล้ว อากาศตอนนี้อาจสิแนมเบิ่งบ่เป็นตาเย็น แต่เย็นหลายเย็นเย็นแรงจ้ะ เย็นคิดเบิ่งเย็นจนน้ำเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ ย่างมาใกล้ๆเดี๋ยวก็สิเห็นว่ามันเป็นน้ำแข็งเป็นแผ่นๆเลย แต่ว่าน้ำแข็งอาจสิบ่หนาพอสำหรับคนไปเล่นสเก็ตไปหยังเนี่ยจ้ะ เขาก็เลยห้าม ห้ามลงไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเล่นแล้วน้ำแข็งตรงหน้าน้ำแข็งน่ะบ่หนาพอ น้ำแข็งก็สิแตกตกลงไปก็คือเปอร์เซ็นต์รอดน้อยแรงนะจ๊ะ นี่คือโยนหินลงไปแข็งแรงจ้ะ โยนหินลงไปก็สิได้ยินเสียง แต่บ่รู้ว่าอ่าสิได้ยินเสียงบ่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือแดดมันเริ่มออกอากาศเริ่มมีอ่าอุ่นแหน่จักหน่อย แต่ก็ยังเย็นถือว่าเย็นอยู่จ้ะ แต่ว่าพออากาศเริ่มอุ่นจักหน่อยมีแดดแหน่จักหน่อยน้ำแข็งก็สิเริ่มเริ่มละลายนะจ๊ะ อาจสิได้มันก็เลยอันตราย เขาก็เลยห้ามลงไปได้ยินเสียง อาจจะได้ยินเสียงแหน่จ้ะ มันแตกดังโป๊ะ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 อยู่จักหน่อยนะจ๊ะ บ่แน่ใจว่าได้ยินบ่ แต่ว่านี่จ้ะเบิ่งใกล้ๆกันนี่ล่ะ เป็นน้ำแข็ง อากาศเย็นส่ำใดคิดเบิ่งจ้ะ บ่แน่ใจว่าได้ยินเสียงบ่จ้ะ ตอนหน้าน้ำแข็งมัน อากาศมันอุ่นน้ำแข็งก็เริ่มสิละลาย มันก็สิได้ยินเสียงแตกแหน่ อันตรายแรงจ้ะ เขาห้ามให้ลงแต่ก็มีบางปีก็มีคนเด็กน้อยนะจ้ะ มันดื้อก็พากันลงไปเล่น น้ำแข็งแตกติดอยู่ในหั้นก็ได้เอิ้นหน่วยกู้ภัยมาช่วย เป็นประจำจ้ะ คนดื้อมีทุกแห่ง <laughs> นี่จน จนช่วงหน้าหนาวก็สิเป็นแนวนี้ล่ะจ้ะ เป็นเงียบเงียบแห้งแห้งแหน่จักหน่อย แต่ว่าพอหน้าร้อนมา ทั้งคนมาตกปลาอยู่ตรงนี้ ทั้งเรือ ทั้งมาจอด คนย่างเล่นแถวนี้หลายแรงจ้ะ อากาศช่วงนี้ก็สิเป็นแนวนี้ บ่ บ่มีหยังหลายจ้ะ ปีนี้หิมะบ่ทัน บ่ทันหลายคัก แต่ว่าอากาศเย็นมันก็เลยเป็นน้ำแข็งนะจ้ะ จ้า คลิปนี้คงจะเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวมีหยังเพิ่มเติม เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะ เผื่อหิมะตก จั่งใดก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเด้อจ้า มือใหม่ มีอิหยังผิดพลาดก็ขออภัยนำเด้อจ้า